คลิปนี้มาแนะนำวงจร auto manual สั่ง Start Stop ตัว Magnetic พระเอกของวันนี้ก็เช่นเคยจะเป็นตัว Timer ของ Omron H3CR-A8 คอย 12-48 โวลต์ DC มา งั้นเรามาดูวงจรภายในกัน ทำการจ่ายไฟบวกผ่าน NO ของเบรกเกอร์เข้าที่ขั้ว NO ของสวิตช์ manual และ auto จาก NO ของ manual ก็จะส่งต่อผ่านสายสีแดงมาเข้าที่ขั้ว A1 ของ Magnetic และจากไฟลบก็จะแทนเป็นเส้นสีน้ำเงินเข้าที่ขั้ว A2 ของ Magnetic และจ้ำสายมาเข้าที่ขั้วเบอร์ 2 ของตัว Timer ซึ่งเป็นขาลบของคอย Timer เมื่อเราทำการบิด Selector มาด้าน manual ไฟบวกก็จะไหลผ่านมาครบวงจรที่คอย Magnetic หน้า contact ก็จะค้างสถานะการทำงาน และไฟบวกที่เราต่อวงจรไว้ก็จะไหลผ่านแทนเส้นสีเขียวไปหาหลอดไฟสีเขียว เพื่อแสดงสถานะการทำงานของวงจร และเมื่อเราบิด selector มาในตำแหน่งกลางก็จะเป็นตำแหน่ง off ก็จะตัดการทำงานของตัว Magnetic งั้นเรามาดู wiring ฝั่ง auto จาก Contact Box NO ก็จะต่อ COM ไปต่อยอดกับวงจรอื่น และต่อมาหาขั้วที่ 7 ซึ่งเป็นขาบวกของ Timer และต่อจากขา 7 มาเข้าที่ขา 8 ซึ่งเป็น common ของตัว Timer และจากขา 6 ซึ่งเป็น NO ก็จะใช้แทนเส้นสีเขียวต่อมาหาขั้ว A1 ของ Magnetic เมื่อ Timer ทำงาน และขา 5 ซึ่งเป็น NC ก็จะต่อแทนเส้นสีแดงออกไปหาหลอดไฟสีแดงเมื่อ Timer Stop มาทำการบิด auto Magnetic ก็จะทำงานถึงเวลาที่กำหนดก็จะตัดการทำงาน และเมื่อถึงเวลาที่กำหนดก็จะทำงานอีกครั้ง เช่นเราตั้ง timer ไว้ 30 นาที เมื่อถึง 30 นาทีก็จะตัดการทำงาน และเมื่อถึงอีก 30 นาทีต่อไปก็จะสั่งให้ทำงานอีกครั้ง ตัวนี้น่าจะเป็นวงจรที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ไม่ต้องกดปุ่ม Start ส่วนวงจรอื่นๆทำไมต้องกด Start เดี๋ยวจะมีคำตอบใน EP ถัดไปนะครับ และเมื่อตัวเบรกเกอร์เกิดการ overload หลอดไฟสีเหลืองก็จะติด เมื่อเราแก้ไขวงจรเรียบร้อยทำการ on breaker ตัว Magnetic ก็จะกลับมาทำงานดังเดิม และตัดต่อตาม timer ที่เราตั้งไว้ ส่วน Timer H3CR ก็จะมีอีกหลายโหมดที่นำไปใช้งานได้ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจที่จะมีคลิปดีๆใน EP ถัดไปนะครับ